ต้นมังคุดเลย
เออ แต่ไม่มีลูกมีไหม
ยังไม่มี
ไม่จริงๆแล้วหน้ามันแล้วเนาะ
ใช่สวนของเราอ่ะพวกโกลเด้นไลท์ที่เขาลงในกลุ่มอ่ะเขาบอกว่า มีแล้วนะอะไร
เออ
ในของโกลเด้นไลท์นะ
ก็พี่มนชวนอยู่พี่มนบอกเดี๋ยวเดือนพฤษภาไปกัน
กุฏิเจ้าอาวาสห้ามเข้าไป
เนี่ยเขาบอกต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยมีเทวดานะ ยิ่งนานยิ่งนั่น หอม หอมเหมือนดอกโมกอ่ะ เนี่ยได้กินนะ
ได้
นะ
กินได้สิ
อ่ะเรากลับเดินมา
เริ่ม
เดี๋ยวเราไม่มีเบอร์คนขับรถนะบอกว่าเรารอตรงปากทางไปรับเราข้างหน้าเลย
เดี๋ยวเราไปรวมกับพวก
ใช่ไปรับเราข้างหน้าเลย สวนชำนาญ
สวนชำนาญ จ๋า อ๋อลอตเตอรี่ค่ะ
ลอตเตอรี่ เรานึกว่าอะไรยังไม่ได้เลขเลยอะค่ะ
เป็นอยู่ ลอตเตอรี่ไหม เอาเลขอะไรดีอ่ะ
เอาอะไรอะ
ซื้อมาฝากอุตส่าห์ขี่มาค่ะ เอาแม่ค้าสักใบหนึ่งมาแม่ค้า อุตส่าห์ขี่มา
นี่ไง43
จ้ะอ่ะแม่ค้า43อ่ะ สี่มี43ไหมจ๊ะ
ขายไปเท่าไหร่คะ
ชุดละ200แล้วก็ใบ ละ100
จ้ะ
พี่ก็บอก43
จ้ะ
มีไหม
43ไม่มี
อะไรนะ
43
43 นี่ 34
อันนี้ใบหนึ่งนะอันนี้ใบหนึ่งอันนี้ใบหนึ่งเหมือนกันนะ
จ้ะ จ้ะ
เอาอย่างละใบอย่างละใบ
434นะ
แต่ถ้าให้พี่เขาหาให้
เอา30
เอา30
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
เฮงๆรวยรวย
จ้ะขอโชคดีนะคะถูก
เออไป
จ้ะ
รางวัลใหญ่จ้ะ
สาธุ เฮงๆรวย
หูขนุน
ใช่
ลูกเยอะมากอ่ะ
พี่จิ๋มกดแล้วเหรอ
ลูกยันยอดอ่ะ
จิ๋มถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่
ทำไมมันเป็นสีดำมันไม่เป็นสีแดงเหรอ
เออไม่รู้อ่ะ
รถ
มันก็เดินอยู่อ่ะรายการ
อ๋อโอเคโอเคเพราะว่าเห็นเครื่องบางเครื่องมันเป็นเวลาถ่ายวิดีโอแล้วมันเป็นสีแดง
หูขนุนแบบเยอะมากอ่ะ
ไม่ใช่
กี่โมงกี่ยาม
โอ้โหพ่อแป้นเดินเก่งเว้ย
ไหนอ่ะ
พ่อแป้นไปไหนวะ
ให้เห็นเดินไปนู้นไม่ใช่เหรอไปกับไอ้เจ้านั่น
อ๋อเห็นอยู่กันจะเก่งกันนั้นนี่หว่านึกว่าเลย
อ่า พูดถึงกลางคืนเนี่ยเราทำไมเราถึงไม่กล้าเดินเนาะ
เทวดาคุ้มครองเทวดาที่จะ ที่ ที่ทำเก่งนะ
ฮะ
มีบ่อบำบัด มีบ่อบำบัดอะไรด้วย
อืม
ที่พระเจ้า ไม่มี